พัฒนาการแข่งขันกีฬาโรงเรียน
และเพื่อให้
และเพื่อให้การแข่งขันกีฬา
ของโรงเรียน
ค่ะ
รังสรรค์ออกมานะครับใน ชมพูฟ้านะครับเดินสง่านะครับ พันจ่าอิทธิพลสมจรนะครับ หัวหน้ากิจกรรม
นักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนบรบือค่ะ
ตามด้วยธงชมพูฟ้านะครับชมพูฟ้าชมพูเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับฟ้าเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งนะครับฉะนั้นชมพูฟ้าก็คือนายปัญจพลสารพลม.6/5 นะครับนาง อดีสาลงเยนะครับม.6/1
นายอัครวินทองดีชั้นม.6/9 และนางสาวอาภัสราบุตรดีศรีชั้นม.6/4 ค่ะ
นางสาวเหนือฝันประพันธ์สุพงษ์และนางสาวสิริกัญญารักษาพลค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นขบวนคณะพวงชมพูสีชมพูขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เรียนท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
คณะพวงชมพูได้ยึดแนวคิดพระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีค่ะ ตามความเชื่อของชาวฮินดู พระแม่ลักษมีทรงประทานเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตให้ค่ะ
ส่วนพระพิฆเนศนะครับทรงประทานความสำเร็จซึ่งเปรียบเสมือนชาวชมพูป่าที่นำความ ป้ายคณะครูซึ่งประกอบด้วยคุณครูศิริลักษณ์โคตโน ครูผู้ถือป้ายคณะครู คุณครูปัทมาภรณ์แก้วกัลยาหัวหน้าคณะพวงชมพูคุณครูวิจิตรเศรษฐกิจพอเพียง ขอเสียงปรบมือให้กับธิดาสีสุดสวยกับสีชมพูด้วยครับ ตามด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนางสาวปณิชาสมภาม.6/5 เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวปรัชญาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงมอบให้ประสบนิกรชาวไทยได้นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขครับ
พระราชดำริทรงเริ่มริเพื่อชาติ
ยาหยาบยาเสพติดยาพิษเป็นสิ่งยา
ซื่อสัตย์รักษาศักดิ์ศรีต่อต้านทุจริต
เอาไม่ครับหนูจะกลับกับผู้ชายขอบคุณครับ
ตามด้วยขบวนนักกีฬานะคะ นักกีฬาสีชมพูมีความเข้มแข็งรุนแรง
มากกว่า3 วันระหว่างเดือนมีนาคมและเดือนกรกฎาคมโดยใช้ชื่อเรียกว่า งานบุญหลวง หรือ งานผีตาโขนประเพณีวัฒนธรรไทยงานบุญหลวงหรือบุญผะเหวดครับ
ผีตาโขนนั้นเดิมมีชื่อเรียกว่า ถัดมานะคะ เป็นประเพณีบวชนาคค่ะ ประเพณีบวชนาคเป็นประเพณีเก่าแก่ของคนไทยนะคะ การบวชนาคหรือการอุปสมบทคือหนึ่งในประเพณีของชาวไทย ซึ่งที่มีความเคารพรักและศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อครบอายุ 20 ปี มักจะตัดสินใจเข้ารับการบวชนาคเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา ตามประเพณีที่สืบต่อกันมาช้านานค่ะ
ความสวยงามนะครับขอต้อนรับวงชมพูนะครับสีชมพูประกอบด้วยคุณครูอุษาประมุขภาษาไทย และคุณครูอุษาเรียนรู้ เป็นอาชีพนะครับก็คือเป็นประเพณีเพชรดงใหญ่นะครับ มาจากบ้านดงใหญ่ตำบลดงใหญ่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
นะคะ
นำโดยคุณครูปัทมาพรแก้วกัลยาหัวหน้าคณะสี
คุณครูณวิมลไกรวัน
คุณครูอิสรพรพุทธล่า
คุณครูอิสราพรพุทธล่า
คุณครูพยอมแก้ว
คุณครูพยอมแก้วโยธา คุณครูสิรินาถกลางโหลน คุณครูสายน้ำผึ้งผิวเรือง คุณครูดารัตน์คำแก้ว คุณครูประกอบบำรุง คุณครูจิรารัตน์เขตชมพู คุณครูนงนุชพงศหาร คุณครูธีวรัตน์
ค่ะ ตามสีสุพรรณิกาค่ะ โดยนายธนาวุฒิพ่ออาจม.6/8 และนางสาวมาริสาวงชาลีม.6/1 ค่ะ ถัดมาเป็นการพุ่มเงินพุ่มทองเพื่อแสดงถึงความเคารพและความภาคภูมิใจในสถาบันแห่งนี้ โดยนายกิติภูมิเจริญสุขม.4/3 นางสาวพรพิมลสมศรีใสม.6/8 ต่อมาค่ะ เป็นขบวนพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงถึงความเคารพและจงรักภักดี โดยเด็กหญิงทองขวัญศรีหวังม.3/5 เด็กหญิงทิติการคำโสภาม.3/5 ค่ะ ตามกันมาติดๆค่ะ กับผู้สีม.3/5 ค่ะ และเด็กชายวิรัชกา ปานจงราชม.3/5 ค่ะ ซึ่งดรัมเมเยอร์ของสีเรานะคะ มีทั้งความสง่างามและความมั่นใจ และธงสีของเราค่ะ ตามมาด้วยคณะครู สุพนิกาแห่งดินแดนเสือสมิงนำโดยคุณครูกนกวรรณเยี่ยมวินยู หัวหน้าคณะสีสุพรรณิกาค่ะ ดาเสือสมิงคือ นางสาวกรวรรณ ณประพันธ์ม.6/1 ค่ะ ขึ้นชื่อว่าธิดาเสือก็ย่อมมีทั้งความงดงาม ความมั่นใจ มีเสน่ห์ แต่ยังพร้อมไปด้วยความกล้าหาญและความไม่น่าเกรงขามอีกอย่างเดียวกันด้วยค่ะ ตามมาไม่ทันค่ะกับคณะผู้นำเสือ ซึ่งเป็นผู้ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับดินแดนเสือสมิงให้ทุกท่านได้รับชม ได้แก่ เด็กชายวีรชัย
โคตรมณีม2/6นางสาวชวิมาศเวียงคำม4/3นางสาวอ้อมอิสราพรหมรัตน์ม5/6นางสาวธนาวดีชัยยปินม5/6และนางสาวปิยพรสิริโดมม6/6ค่ะ ถัดมานะคะเป็นขบวนวัฒนธรรมซึ่งสีเราได้ผสมผสานวัฒนธรรมขึ้นชื่อของภาคอีสานค่ะถือป้ายโดยนายเอกนางยักษ์ตามมาด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียง ต่อมาเป็นขบวนสุจริตนำทางสร้างศักดิ์ศรีโปร่งใสไร้ทุจริตคิดสดใส ยึดถือความซื่อตรงมั่นคงใจ ร่วมกันสร้างคณะสีเหลืองขอเป็นอีกหนึ่งเสียงหนึ่งแรงใจสนับสนุนให้คนไทยห่างไกลจากยาเสพติด ปิดท้ายขบวนนะคะ โดยทัพนักกีฬาแห่ง
ค่ะสวัสดีนะคะกรรมการแห่งโรงเรียนนะคะ ขบวนนักกีฬาคณะสีแดงและกองเชียร์ทีมผู้ถือป้าย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของวรรณกรรมสีฟ้าสีที่เป็นชื่อเสียงไปทั่วโลกผ่านเรื่องราวที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความพิสมัยแสดง และมีการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นผู้ถือป้ายคณะสีแดงนะคะ ได้แก่นางสาวกฤษพันธ์พงษ์การศาสตร์6/9นายพุทธิพงษ์แก้วอ่อน6/3นางสาวปริยาพรอินกอง6/3และนายพานุพงศ์ขันคำ5/3ค่ะ ต่อด้วยสหกรณ์สีนะคะ ได้แก่นางสาวทันชนกเลอะมูล นางสาว 2/2ที่ทำการสหกรณ์นางสาววนิดาแสงเงา6/3และนางสาววิลาสินีสิงห์คำ5/9เด็กหญิงชวัยรัตน์ศรีภักดี1/8ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ผู้ถือป้ายผู้ถือ ขบวนพระบรมฉายาลักษณ์นะคะที่แสดงถึงความเป็นวัฒนธรรมต่อชาติความเป็นต่อพระมหากษัตริย์ค่ะตามด้วยขบวนกีฬาสีผู้ถือป้ายนางสาวนงขวัญกลมจิต5/9ค่ะ อมรรัตน์วรโยธา2/7เด็กหญิงอภิรดาศรีของกาศ2/7ค่ะ อัคคีราศีนะคะ ได้แก่นางสาวรัชนีรัตน์แคนไทย10/4ค่ะ จะเห็นได้ว่าแต่งกายด้วยความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ประจำสีแดงค่ะ ตามด้วยขบวนคณะชมพูสีแดงที่พร้อมสนับสนุนนักกีฬาและกองเชียร์คณะสีทุกท่านนะเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับอันตรายของยาเสพติดและสื่อถึงการต่อสู้เพื่อความโปร่งใสและความยุติธรรมในสังคมไทยค่ะ ต่อไปนะคะ ตามด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สื่อถึงการนำแนวคิดของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการพัฒนาสังคม ขบวนนี้สะท้อน
ถึงความคิดในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและมีความพอประมาณค่ะ ตามด้วยขบวนวัฒนธรรมนะคะ ขบวนวัฒนธรรมซึ่งประกอบไปด้วย3วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยได้แก่บุญผะเหวดทอดสากและพิธีแห่นาคนะคะ มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคอีสานนะคะ สมควรแก่การอนุรักษ์ไว้อย่างยิ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ เป็นภาพที่แสดงถึงวัฒนธรรมนะคะ งดงามนะคะ มีความสวยงามความสามัคคีของคณะ ที่มีความมุ่งมั่นกล้าหาญและความสามัคคีในการแข่งขัน โดยที่สีแดงเป็นสัญลักษณ์ของพลังและความกระตือรือร้นและความเป็นหนึ่งเดียวใน งานบุญบั้งไฟเป็นพิธีกรรมทานบุญตามประเพณีของชาวลาวเชื้อสายลาวในช่วงฤดูต้นฤดูฝนนะคะ ในหมู่บ้านและเทศกาลต่างๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยค่ะ ผู้ถือป้ายคณะสีพวงคามได้แก่นายธีรพัฒน์สารศรีชา6/4นายทัศนัยจำปามูล6/4นางสาวขวัญฤดีภูมีศรี6/4นางสาวจับบันทิตาจันดับ6/4ต่อด้วยดรัมเมเยอร์นะคะ พิธีกรเขมใส5/2ขอเสียงปรบมือให้กับดรัมเมเยอร์ของคณะสีพวงคามหน่อยค่ะ ตามมาด้วยผู้ถือป้ายตาโรงเรียนบรบือนายธีรวัฒน์ชัยเพชร6/10และ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นายธนากรศรีขันติม5/4นางสาว ศรียดาศรีนาค5/4/5และผ่านพุ่มณัฐากรสิริพลพาณิชย์5/4/5ชนทิชาจินรัก4/5ต่อด้วยป้ายลีดเดอร์ นางสาวสุธัญญาศรีอ่อนม6/4และคณะลีดเดอร์พวงคาม ผู้ถือป้ายคณะครูนางสาวธัญพัชชาม5/4ต่อด้วย หัว ตามมาด้วยผู้ถือป้ายธิดาศรีนางสาวธัญสิรินราโต และธิดาศรีนะคะ นายธนทิพย์ยิ่งยอหอม.6/4 นายพัฒนาพงษ์สมศรีดาม.5/2 ตามมาด้วย ผู้ถือป้ายต่อต้านยาเสพติด นางสาวกัญญากรบัวรัตน์ม.3/3 และต่อต้านคอร์รัปชัน นางสาวชมพู่เพชรลือชาม.3/3 ผู้ถือป้าย นางสงกรานต์นางสาวพิยาพรวันโสภา ผาแดงนางไอของเราจากคณะสีพวงคามนางสาววิมลสิริประพีบัตรทองม.5/7 และนายตะวันชัยศรีมาศม.6/4 ผู้ถือป้ายเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นการอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นในภาคอีสานควบคู่กับการใช้ชีวิตประจำวัน โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อด้วยงานบุญพเวท และบุญกฐิน
และความสง่างามของนางอัปสรา ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความงามจากสรวงสวรรค์ และปราสาทหินของนครวัด ยังได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งขบวนนี้แสดงให้เห็นถึงความวิจิตรบรรจง ทั้งในเรื่องเครื่องแต่งกายอันวิจิตรงดงามวาชัยโย 3. นายปิยบุตรศรีหวัง 4. นางสาวอาชิรยาบุญมาก ผู้อัญเชิญบุษบกตราประจำโรงเรียนบรบือ นายชัยธรทายโยหา นายไกรศักดิ์มะปางอ่อน นายธีรพัฒน์ศรีบุญเรือง นายรัชชานนท์เจียมดา นางสาวทัศนีเช้าวันดี นางสาวภักจิราทบไกร นางสาวบันทิตาคำโฮง นางสาวนิตยาพระราช และนางสาวสุภตาพันทอง และนางสาวสริสากลางดาผู้มีความงามเป็นเลิศ มีท่าทางร่ายรำที่อ่อนช้อยและสง่างาม นางอัปสรา นางสาวพรธัญประพันธ์ ม.4/2 ผู้ถือร่ม นางสาวจัญญพรทุกปอ นางสาวอภิตาเพ็งราช นางสาวพัชรีพรแสนเมือง นางสาวณัฐธิดาสายหยุด นางสาวณัฐนิชามุนมี
ลำดับต่อไปนะคะ
ดงป้ายต่อต้านการทุจริตค่ะ
กินท่อมมันขมกินนมดีกว่า บุหรี่ทำลายปอดรักข้างเดียวตลอดทำลายหัวใจ เสพยาระวังติดคุก เสพเราคลายทุกข์ระวังติดใจ คบคนโกงต้องเปิดโปงอย่าปกปิด โตไปไม่โกง ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี ติดทำไมสินบนติด ดีกว่า ค่ะสำหรับคณะครูนำโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคม
จะเป็นสาวงามประจำนครวัดนะคะ
และปิดท้ายขบวนด้วยตลาดนครวัด พวกเราคณะสีช่อม่วง อัปสราช่อม่วง
Yeah, I'm tomboy.
ไปเดียวหักน้องคนเดียวพาเที่ยวเสกาได้ในใจอายแม่นแน่นอนลันลันนะพี่น้องในนี่นาลันนะพี่น้องในนี่นาขอสัญญาหักจริงแท้ขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้